สวัสดีครับ พบกับ chefchopcooking นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำเค้กกล้วยหอมกันดีกว่าครับ ก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะทำกันเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบที่เราจะต้องใช้กันก่อนดีกว่าครับ ไป ลุยไปกันเลยครับ อ่ะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่จะลุยกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้เชฟด้วยนะครับ เราก็จะใช้แป้งเค้กนะครับ ก็เป็นยี่ห้อไหนก็ได้ น้ำตาลทราย ผงฟู เกลือ เบกกิ้งโซดา กล้วยหอม กล้วยหอมเนี่ยเชฟจะแนะนำให้ใช้แบบสุกงอมเลยนะครับ ยิ่งสุกงอมเท่าไหร่ก็จะยิ่งหอมอร่อยเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีไข่ไก่ครับ เชฟใช้เป็นเบอร์สอง แล้วก็สุดท้ายจะเป็นน้ำมันพืชนะครับ น้ำมันพืชเนี่ยเชฟจะแนะนำให้ใช้แบบน้ำมันรำข้าว หรือว่าน้ำมันคาโนล่าก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นน้ำมันปาล์มเนี่ยเชฟจะไม่แนะนำให้ใช้นะครับ เพราะว่าน้ำมันปาล์มเนี่ยจะทำให้เค้กเรามีกลิ่นหืนได้ง่ายนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปทำเค้กกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากตีไข่กับน้ำตาลจนขึ้นฟูก่อนนะครับ เชฟจะตีอยู่ที่ประมาณห้านาที เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำตาลลงไปในไข่ได้เลย เวลาน้ำตาลเจอกับไข่แล้วนะครับ เราจะต้องรีบคนเขานิดนึง อันนี้เดี๋ยวเชฟจะตีด้วยเครื่องนะครับ เชฟจะใช้ความเร็วสูงสุดเลย สำหรับคนที่ไม่มีเครื่องแบบนี้นะครับ จะใช้เป็นเครื่องตัวเล็กก็ได้นะครับ ที่เป็นแบบเครื่องตีมือครับ อันนั้นก็ใช้ตีได้เหมือนกัน แต่อาจจะต้องตีอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีนะครับ อาจจะเพิ่มเวลาตีเล็กน้อย แล้วเดี๋ยวเรามาร่อนแป้งกันนะครับ อันนี้ก็จะมีแป้งเค้ก ผงฟู เกลือ แล้วก็เบกกิ้งโซดา อันนี้เชฟก็ตีมาครบ ห้า นาทีแล้วนะครับ ไข่กับน้ำตาลเราก็ขึ้นฟูเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขั้นตอนต่อมาเดี๋ยวเราก็จะใส่แป้งที่เราร่อนลงไว้ตะกี้นะครับ ใส่ลงไปได้เลย อันนี้เชฟก็จะแบ่งใส่ประมาณสัก สองถึงสาม รอบนะครับ เราก็คนให้เขาเข้ากัน ก็ทยอยใส่ครับ แบ่งไปสัก สองสาม รอบ อันนี้ก็เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะบดกล้วยให้ละเอียดก่อนนะครับ ของเชฟจะใช้เป็นตะกร้อคนให้เขาละเอียดเลย ก็เราจะใช้เป็นส้อมก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้เป็นตัวบดก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราก็เทกล้วยนะครับ ลงไปในส่วนผสมแรกเลย แล้วก็คนให้เขาเข้ากัน แล้วก็สุดท้ายนะครับ จะตามด้วยน้ำมันพืช ก็คนให้เขาเข้ากันครับ แล้วเดี๋ยวเชฟจะใช้ไม้พายเก็บรายละเอียดเล็กน้อยนะครับ คนให้เขาเข้ากันดี แล้วเดี๋ยวเราจะนำเขาไปเทลงพิมพ์แล้วก็เอาเข้าอบกันครับ ก็เดี๋ยวเชฟจะใช้เป็นถุงบีบแบบนี้นะครับ แล้วก็จะใส่เป็นหัวบีบแบบวงกลม ส่วนพิมพ์ที่เชฟใช้นะครับ ก็จะเป็นพิมพ์ที่สามารถนำเข้าอบได้ เชฟจะมีสองสีนะครับ สีเหลืองแล้วก็สีดำลายจุด อันนี้ก็น่ารักดีครับ ก็เวลาเราบีบนะครับ เราไม่ต้องใส่ให้เต็มพิมพ์นะครับ เพราะเดี๋ยวเขาก็จะฟูขึ้นมาอีก ใส่สักประมาณสามส่วนสี่พิมพ์ก็ได้ครับ อ่าอันนี้ของเชฟก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมดได้ ยี่สิบสอง ถ้วย เดี๋ยวเราจะนำเขาเข้าไปอบกันเลย แต่ว่าก่อนอบเนี่ยอย่าลืมเปิดเตาวอร์มไว้ก่อนนะครับ ของเชฟวอร์มเตาไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปอบกันเลยครับ อันนี้เตาเชฟก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ของเชฟจะใช้ไฟบน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ไฟล่าง หนึ่งร้อยหกสิบ องศา อุณหภูมิความร้อนภายในเตาของเชฟเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย องศานะครับ สำหรับเค้กกล้วยหอมของเราเนี่ยจะอบอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสอง นาทีนะครับ เรื่องระยะเวลาเนี่ยแต่ละเตาของแต่ละบ้านนะครับยังไม่เท่ากัน เพราะว่าความร้อนภายในเตาเขาจะไม่ค่อยตรงกันนะครับ เราก็ต้องศึกษาเตาของตัวเองดีๆ แล้วก็สำหรับคนที่ไม่ได้มีเตาตัวใหญ่แบบนี้นะครับจะใช้เป็นเตาตัวเล็ก ถ้าเกิดว่าเป็นเตาตัวเล็กแบบเตาบ้านเนี่ยเชฟก็จะแนะนำให้เรามีเครื่องวัดอุณหภูมิภายในเตานะครับ เพราะว่าตัวเตาเล็กเนี่ยความร้อนภายในเตาเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเสถียรนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวใหญ่เนี่ยเขาจะเป็นระดับอุตสาหกรรมนะครับ เขาก็จะมีไฟที่เสถียรอยู่แล้ว โอเคครับ ของเชฟก็อบมา ยี่สิบสอง นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่า อันนี้ก็สวยงามเลยครับ หน้าเขาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือสุกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะนำเขาไปพักให้หายร้อนก่อนนะครับ อันนี้ก็กลิ่นหอมมากครับ อ่า เป็นไงบ้างครับ หน้าตาดูน่าทานไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อสัมผัสเขากันดีกว่านะครับ อ่า จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ดูเนื้อนุ่มๆชุ่มฉ่ำนะครับ ท่าทางจะอร่อยมากๆเลยครับ แล้วก็สำหรับคนที่ไม่อยากจะพลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้เชฟได้นะครับ แล้วก็เชฟมีเปิดคลาสเรียนสอนออนไลน์ด้วยนะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามเชฟได้ที่ งั้นเชฟขอตัวไปกินเค้กกล้วยหอมก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย